ข้างที่เพิ่งร้อยไหมเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากระเปาะแก้มตรงบริเวณนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ถูกยกขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะคะ ในขณะที่ข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากระเปาะแก้มห้อยๆด้านล่างตรงนี้ก็จะยังเยอะอยู่นะคะ
ชื่อพี่ฝนนะคะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เหมือนเราอายุมากขึ้น ความหย่อนคล้อยมันก็หย่อนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องการให้ผิวยกขึ้น แล้วก็เห็นกรอบหน้าชัด ให้หน้าดูวีขึ้น พอเราอายุมากขึ้นมันเป็นเหมือนกับความหย่อนคล้อยและดูโทรมดูมีอายุขึ้น ไหมมิ้นน่าจะตอบโจทย์สำหรับพี่
อันนี้ก็จะเป็นหลังทำทันทีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากระเปาะแก้มตรงนี้หายไปหมดแล้วเนาะสองข้างนะคะ หน้าก็จะถูกยกขึ้นไปนะคะ หน้าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะดูเป็น V shape มากยิ่งขึ้น ดูเรียวขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กลงนะคะ
Blossom Clinic ร้อยไหมมิ้นท์ต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ